ตอนนี้เอาอีแจ็ค เด็กเมืองชลมาผ่า ตัวเมียสายนาสารนะครับ นาสารเนี่ยเป็น หูขาวแต้มๆนะครับ โดนเพื่อนกินขน ครับ เอาไอ้แจ็คมาผ่าดู ที่เด็กเมืองชลนะครับนี่ชลบุรีแจ็ค แจ็คชลบุรีหูขาวเต็มใบนะครับ นี่นี่เด็ก นาสาร นะครับนี่เด็กนาสาร ลองผ่าสาย ลองผ่าสายด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นตัวเมียเป็นไก่ต่อนะ นะครับน้องที่นา น้องที่นาสาร จับมาให้นะครับ นี่แจ็คนะครับ แจ็คอ่ะแจ็ค นี่แจ็ค ผ่านนาสาร นาสารสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอนาสาร แต่มันเป็นไก่ต่อนะครับ ตัวเมียนี้เป็นตัวเมียสายต่อ ไก่ต่อแถว สุราษฎร์ก็เยอะนะครับแต่เป็นเป็นหูแดง นะครับ ตัวนี้ตัวเมียเป็นหูแต้มนิดๆนะครับ ลองผ่าสายดูนะครับออกมาเป็นยังไม่รู้นะครับ นี่แจ็ค แจ็คกับนาสาร